ที่จะ คนไข้มีคนมารับ แล้วผู้ประสงค์มารับเนี่ยเขาต้องการที่จะมารับออกไปในวันนี้เลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
ฮะก็เลย
เยอะสิ่งได้อีกคุณหมอนี้
ผมอยากจะรู้ว่าเขามีญาติหรือเพื่อนสนิทอะไรหรือเปล่าครับผมครับครับ
หมอครับ พอดีมีแก๊งลักพาตัวเด็กครับ
สักครู่นะ
ชอบปลอม มาขโมยเด็ก
แล้วคุณมาบอกผมทำไมครับ
พูดว่าอะไรนะ
พอดีแก๊งนี้กำลังจะเข้ามาในโรงพยาบาลของหมอครับ
โรงพยาบาลของผม
หันมาหาคนดูด้วย
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะสักครู่นะฮะ ยังไงครับน้องมันเกิดอะไรขึ้น
เกิด แบบเขาจะปลอมพวกใบปลอมมา
พูดดังๆหน่อยลูก
เราจะทำยังไง
เขาจะปลอมพวกใบปลอมอะไรมาครับแล้วเขาจะพาเด็กของคุณไปขาย
อ่ะ
ฮะอะไรนะ
เข้าใจไหมครับ ปลอมพวก เนี่ยครับเขาจะมาปลอมพวก สำเนาบัตร
คุณก็ยังบอกว่าสองคนนี้
ใช่ครับ
พูดยังไงเขาได้ยินหมดแล้วลูกเอ้ย
มาปลอม
อะต่อ
เอกสารเพื่อจะลักพาตัวน้องเข้าไป
ใช่ครับ
โอเค
นี่เป็นใคร
คุณสิริพันธ์ครับเดี๋ยวยังไงช่วยส่งแฟกซ์หรือว่าหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวกับตัวน้องแคทมาที่โรงพยาบาล ศิริราชเลยนะครับ
เร็ว ซันนี่หาทางออก
โอเค โอเคครับ โอเคอ้าวแล้วครับโอเค
เป็นเจ้าหน้าที่
ครับ
ตำรวจ
ทำเป็นไม่รู้ตำรวจ
โอเคน้องน้องได้ข้อมูลนี้มาจากไหน
ผมเป็นตำรวจครับ
ซันนี่ต้องหาทางออก
คุณเป็นตำรวจเหรอ โอเค ผมจะเชื่อคุณดีไหมเนี่ยโอเคเอางี้
วันนี้ผมไม่ได้แต่งเครื่องแบบมาครับ
แต่ถ้าคุณเป็นตำรวจผมก็งงว่าทำไมคุณไม่ไปจับเขาแล้วก็มาบอกผมแต่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปแจ้งรปภ.ยังไงคุณก็ดูสองคนนี้ไว้แล้วกันโอเคไหมครับ
ครับ
ทำอะไรกันเหรอ
พอดีว่ามา
มารับน้องกลับจากโรงพยาบาลค่ะ
รับตัวน้องแคทนะครับ
ทำอะไรกันเหรอ มารับน้องกลับจากโรงพยาบาล
เร็ว
จุดเดี๋ยวนี้
ไม่ เอาดิ กล้าก็ยิงเลย
ช่วยคุณครูด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้
ถ้าเข้ามาพี่ตายถอยไป
ใครต้องหาทางออก สู้ ไอต้องหาทางออก
ถ้าก้าวไปนิดเดียวตายแน่
เขายังไม่ได้ก้าวเลย
บอกตำรวจครับใจเย็น มีอะไรค่อยๆคุย
ก็
อยู่นิ่ง
กันได้ครับ
อยู่นี่
มีอะไรค่อยๆคุยกันได้ครับ
เย็นไหม
ขอวางของก่อนได้ไหม
ปีบไม่
ไม่อยากโดน
มานี่ ไป
ใจเย็นครับ
โอเคปล่อยวางดีๆนะของแพง เอาเรื่องสักคน
ไอต้องหาทางออกอย่างมีเหตุผล
ไอ้ทางนี้พี่จัดการเองหนีไป เร็วๆก่อนจะตายมู
เอา อย่า
ใจเย็นครับใจเย็น มีอะไร
พี่บอกให้หนีไปอยากจะตายทั้งคู่หรือยังไง
เร็ว
รีบไปสิ
เร็วเร็วเร็ว
ขอหน่วยสนับสนุนนะครับขอหน่วยสนับสนุนนะครับ
นี่แล้วแกมันไม่ยิงมันเลยล่ะมันไม่มีปืนแล้วอะ ฉันไม่เข้าใจแกเลยอะ
เขาล็อกเขามีมีดอยู่ข้างหลังครับ
ไหนวะ สองมือมันจับฉันอยู่เนี่ย
ถ้าแกเข้ามา ฉันหักคอเขาแน่
โอ้โห
คุณเอิร์ธ
อย่าเพิ่งเข้ามา
คุณอ้อมไปข้างหลังนะครับ คุณอ้อมไปข้างหลังครับ
เคต้องหาทางออกเคต้องหาทางออก
บอกว่าอย่าเข้ามาไง
ยิงเลย นี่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 เธอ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 
หยุดนะ
เธอเธอ เรา
แกอยากได้ตัวประกันมากใช่ไหม
เธอเธอเธอ เราเป็นเพื่อนกันเธอจะเธอเราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันจริงฉันเข้ามาช่วยเธอจริงแล้วอะ
ใจเย็นครับ
จริง
ต่อต่อ
ออกแล้วออกไปแล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เป็นอะไร
ต่อต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากเจ็บนิดหน่อย
ผมตามจับเขาไปทางครับ
ออกไปเร็วต่อต่อ
ตามจับไม่ ต้องไปจับไม่ต้องไปจับไม่ต้องจับเดี๋ยวมันอาฆาตฉันเดี๋ยวมันอาฆาตฉัน มันบ้า
ไงดีครับ
คุณเป็นไรไหมครับ
เนี่ยแดงเลยเธอไม่ยอมยิงมันนะเมื่อกี้
งั้นเดี๋ยวผมพา คุณคนนี้ไปโรงพยาบาลก่อน
ผมครับ ทำอะไรต่อครับ
เร็วไปเลย
ผมกลับหน่อยนะครับ
คุณ
พี่เหรอทำไมให้ผู้ชายจับอ่ะ
ชอบอ่ะ
เฮ้ยก็พี่เป็นแฟนหนูอะไรอะทำไมพี่เปลี่ยนเป็นชอบผู้ชายแล้วอะ
ชอบมาตั้งนานแล้วจริงฉันไม่ได้ชอบแก
คืออะไรอะ
แกรวย
ทำไมอุ้ย ตำรวจอะ
เดี๋ยวผมพาพี่ง้อไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราคุณมายุ่งอะไรกับแฟนฉันมานี่ มานี่พี่เงามานี่ นี่มายุ่งนี่แฟนฉัน
เดี๋ยวโทรหานะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยจะปากห้อยห้อยชอบคนปากห้อยเหรอเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็ห้อยเหมือนกัน
อันนี้บน
อันนี้เบิร์นอันนั้นห้อย
ซื้อของมาฝากซื้อของมาฝาก
แล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะ
มันเป็นแบบเหตุการณ์แบบ ชั่ววูบ